สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำชีตกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเรามาดูชีตแบบฝึกหัดนะคะลูกวันที่ 24 ถึงวันที่ 28 นะคะ เด็กๆเขียนชื่อของเด็กๆก่อนนะคะลูกชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะคะ แล้วเด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะลูก ค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูหน้านี้นะคะลูกต่อจากชีตฉบับที่ก่อนหน้านี้เลยนะคะลูก หน้าที่ 18 นะคะ เขียน 0 to 10 เรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะลูก ZERO 0 0 ONE 1 1 TWO 2 2 THREE 3 FOUR 4 4 FIVE 5 5 SIX 6 6 SEVEN 7 7 EIGHT 8 8 NINE 9 9 TEN 10 10 ค่ะ เด็กๆคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้เด็กๆดูเด็กๆเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูก่อนนะคะลูกเลข0นะคะ จากจุดข้างบนโค้งลงมา เป็นวงกลมสวยๆเลยนะคะลูก แล้วก็ Z นะคะ ลากลงมาเลยนะคะลูก ตามรอยปะเลยค่ะลูก Z E โค้งสวยๆ จากจุดข้างบนลงมาจุดข้างล่าง กลับไปเส้นเดิมโค้ง O จากจุดข้างบนโค้ง เป็นวงกลมสวยๆเลยนะคะลูก แบบนี้เลยค่ะลูก แล้วเด็กๆเขียนเองเลยนะคะ เขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะลูก
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย